จากอดีตที่หายไปนาน เมื่อพวกมาเฟียมาทวงหนี้จากเธอกลับกลายเป็นว่าพวกเขากำลังตกอยู่ในกับดักของความลับที่เธอซ่อนไว้ แต่นี่เป็นแค่จุดเริ่มต้น ความจริงจะเปิดเผยอย่างไร และเธอจะต้องเผชิญหน้ากับอะไรที่รออยู่ในเงามืด เตรียมตัวให้พร้อมกับเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดและความลับที่ไม่มีใครเคยรู้ หญิงสาวนั่งนิ่งอยู่บนรถเข็น ริมถนนเปลี่ยวในยามบ่ายที่เงียบงัน สายลมอ่อนพัดผ่านใบไม้แห้งปลิวกระจัดกระจาย แสงแดดลอดผ่านต้นไม้ใหญ่ทาบเงาลงบนพื้น เสียงฝีเท้าหนักกระทบพื้นคอนกรีตดังใกล้เข้ามา ผู้ชายสามคนในเสื้อคลุมหนังดำเดินตรงมาหาเธอ หนึ่งในนั้นคาบไม้จิ้มฟันไว้ที่มุมปาก อีกคนถือสมุดบัญชีเก่าๆเปิดดูเลขหน้ากระดาษ ถึงเวลาชำระหนี้แล้วแม่หนู เสียงของชายคนนั้นเย็นเยียบ หญิงสาวเงยหน้าขึ้นช้าๆ แววตาเธอนิ่งสนิทไม่มีความกลัวแม้แต่น้อย มือเธอกำที่วางแขนของรถเข็นแน่น ลมหายใจแผ่วเบาแต่มั่นคง เสียงใบไม้ถูกเหยียบดังกรอบแกรบ หนึ่งในชายพุ่งเข้ามาคว้าไหล่เธอ ทันใดนั้นเอง แขนของเธอกระตุกขึ้น เหวี่ยงหมัดเข้าที่ใบหน้าของชายคนนั้น เสียงกระดูกลั่นดังสนั่น เขาร้องลั่นล้มลงกับพื้นทันที อีกสองคนตะลึงชั่วขณะ หญิงสาวยันตัวขึ้นจากรถเข็น ขาทั้งสองข้างยืดตรงออกอย่างมั่นคง เธอไม่ใช่คนพิการ ไม่เคยเป็นเลย เธอคืออาจารย์กังฟู ที่หลบซ่อนตัวจากโลกภายนอกมานานหลายปี ฝุ่นบนพื้นลอยขึ้นตามแรงเท้าที่เคลื่อนไหวเร็วเกินตาเห็น เสียงลมหายใจของชายสองคนที่เหลือเริ่มถี่ขึ้น พวกเขาถอยหลัง แต่มันสายเกินไปแล้ว เท้าของเธอเหวี่ยงเป็นวงกลม ตัดผ่านอากาศด้วยเสียงฟืดแหลม หน้าของชายอีกคนหันไปตามแรงหมัด เลือดพุ่งออกจากปากของเขาเหมือนสายน้ำ คนสุดท้ายชะงัก ตัวสั่น เขาเพิ่งสังเกตเห็นรอยสักมังกรดำบนต้นคอของเธอ นั่นคือสัญลักษณ์ของเงามรณะ กลุ่มนักฆ่าที่หายสาบสูญไปเมื่อ10 ปีก่อน หญิงสาวเดินเข้าไปใกล้ เสียงเท้าของเธอกระทบพื้นช้าๆแต่หนักแน่น เขาถอยจนหลังชนกำแพง มองเธอด้วยสายตาสิ้นหวัง กลิ่นเหงื่อกลิ่นฝุ่นและกลิ่นเลือดปะปนในอากาศ เธอหยุดยืนตรงหน้าเขา เงาของเธอปกคลุมร่างเขาทั้งหมด แววตาเธอยังคงนิ่ง ไม่มีคำพูดใดหลุดออกจากปากเธอ มีเพียงเสียงลมหายใจสม่ำเสมอ และแววตาที่บอกว่า ทุกสิ่งเพิ่งจะเริ่มต้น มือของเธอค่อยๆยกขึ้น ปลายนิ้วแตะที่ขอบเสื้อคลุม เขาเห็นมีดเล็กซ่อนอยู่ใต้แขนเสื้อ ใบมีดบางเฉียบสะท้อนแสงแดดวาบ หัวใจของชายคนนั้นเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก ขาของเขาอ่อนแรงจนทรุดลงนั่งกับพื้น หญิงสาวย่อตัวลง สายตาจับจ้องเขาไม่กระพริบ จำไว้ให้ดี เธอกระซิบเสียงเบา แต่มันกรีดลึกเข้าถึงกระดูก ฉันไม่ชอบความวุ่นวาย ลมแรงพัดผ่านอีกครั้ง เสียงใบไม้ปลิวหมุนวนรอบตัวทั้งคู่ เธอลุกขึ้นยืน หมุนตัวกลับอย่างสง่างาม ชายคนนั้นนั่งนิ่งร่างสั่นระริก เธอเดินกลับไปที่รถเข็น แต่เธอไม่ได้นั่งลง เธอแค่ใช้มือจับมันไว้เบาๆ แล้วค่อยๆเข็นมันไปข้างหน้า เหมือนหญิงสาวที่ไร้กำลัง ผู้คนที่เดินผ่านไปมามองเธอด้วยความสงสาร ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครเห็น ว่าภายใต้ท่าทางอ่อนแอนั้น คือจอมยุทธผู้ไร้พ่าย และที่มุมตึกหลังสุด มีเงาของใครบางคนกำลังยืนดูทุกอย่างเงียบๆ แววตาเขาเปล่งประกายด้วยความคาดไม่ถึง ริมฝีปากกระตุกยิ้ม เขายกโทรศัพท์ขึ้นแนบหู เราเจอตัวเธอแล้ว เขาพูดเบาๆ ก่อนจะก้าวหายเข้าไปในความมืด ทิ้งไว้เพียงความเงียบที่อึดอัด และกลิ่นอันเย็นเยียบของความตาย ที่ยังคงลอยอ้อยอิ่งอยู่ในอากาศ หญิงสาวหยุดเดิน สัมผัสบางอย่างไหลผ่านแผ่นหลัง ลมหายใจของเธอขาดช่วงไปชั่วขณะ เหมือนมีดบางเฉียบเฉือนผ่านอากาศ ไร้เสียงแต่เฉียบคม เธอหันหลังกลับอย่างรวดเร็ว ถนนว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่เธอรู้ มีคนเฝ้าดูอยู่แน่ มือของเธอล้วงเข้าไปในกระเป๋าเสื้อ หยิบเหรียญโลหะเล็กๆขึ้นมา ขอบมันถูกลับจนคมราวกับใบมีด เธอโยนมันขึ้นกลางอากาศ เหรียญหมุนอย่างเร็วจนเกิดเสียงหวีดแหลม ไม่มีใครปรากฏตัว แต่ที่ปลายซอยมีแสงสะท้อนบางๆวาบขึ้น แววตาเธอเปลี่ยนไปทันที ไม่ใช่ความสงสัย แต่เป็นความแน่ใจ เธอก้าวออกจากเงา มุ่งตรงไปยังแสงสะท้อนนั้น ฝีเท้าเธอหนักแน่นแต่ไร้เสียง ทุกก้าวของเธอเต็มไปด้วยแรงกดดัน เหมือนอากาศรอบตัวกำลังถูกรัดแน่น เมื่อเธอเลี้ยวเข้ามุมซอย เงาหนึ่งก็ถอยห่างเข้าไปในความมืดอีกครั้ง มันเร็ว เร็วกว่าที่เธอคาดไว้ หญิงสาวยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น กลิ่นน้ำมันเครื่องจากโกดังเก่าโชยมา ผสมกับกลิ่นสนิมและความชื้นที่เหมือนเลือดแห้ง ประตูเหล็กด้านข้างเปิดแง้มไว้เล็กน้อย เสียงลมหายใจของเธอเบาลง แต่หัวใจเต้นแรง เธอรู้ สิ่งที่รออยู่ข้างใน ไม่ใช่เพียงศัตรูจากอดีต แต่คือความลับ ที่เธอหลบหนีมาตลอดชีวิต เธอก้าวเข้าไปในโกดัง ประตูเหล็กส่งเสียงเอียดเบาๆ ความมืดปกคลุมทุกมุม กลิ่นฝุ่นเก่าและเหล็กขึ้นสนิมอบอวนอยู่ในอากาศ แสงจากหลอดไฟดวงเดียวกระพริบทีๆให้ความสว่างเพียงพอแค่เห็นเงา พื้นคอนกรีตเย็นเฉียบใต้ฝ่าเท้า เสียงฝีเท้าของเธอก้องสะท้อนกลับมา เหมือนมีใครเดินตามอยู่ข้างหลัง เธอไม่หันกลับ แค่เดินลึกเข้าไป ทุกย่างก้าวเหมือนกำลังเข้าใกล้บางสิ่งที่ไม่อาจย้อนกลับ ที่มุมห้อง มีกล่องไม้เก่าๆซ้อนกันเป็นชั้น มีรอยเลือดจางๆติดอยู่บนพื้น เหมือนถูกพยายามเช็ดออกแต่ยังทิ้งร่องรอยไว้ หญิงสาวย่อตัวลง ใช้นิ้วแตะรอยเลือด กลิ่นคาวยังสดใหม่ เธอเงยหน้าขึ้น เงาร่างหนึ่งยืนอยู่ข้างหลังกล่องไม้ สูง นิ่ง และไม่ส่งเสียงใดๆ ออกมา เธอพูด น้ำเสียงเรียบแต่ทรงพลัง เงานั้นขยับ เผยให้เห็นใบหน้าภายใต้หน้ากากดำ เจ้ามาเร็วกว่าที่คิด เขากล่าวเสียงแหบต่ำ ข้าเฝ้ารอวันนี้มานาน หญิงสาวไม่ตอบ เพียงก้าวไปข้างหน้า ช้า มั่นคง เสียงเครื่องยนต์เก่าดังขึ้นที่ผนังอีกด้าน ไฟในโกดังติดขึ้นอีกดวง ส่องให้เห็นว่า ไม่ได้มีแค่เขาคนเดียวที่รออยู่ในที่แห่งนี้ แสงไฟกระทบใบหน้าของผู้คนอีก5 คน แต่ละคนยืนนิ่ง แววตาแน่วแน่ บนหลังพวกเขามีสัญลักษณ์เดียวกัน มังกรดำ สัญลักษณ์ของอดีต ที่เธอเคยเป็นส่วนหนึ่ง หญิงสาวหยุดยืนตรงกลาง ล้อมรอบด้วยอดีตสหาย และศัตรูในคราเดียวกัน หนึ่งในนั้นขยับออกมา ชายชราผมขาวซีด ดวงตาเหมือนน้ำแข็งที่ไม่ละลาย เจ้าทำให้เราต้องตามหา10 ปี เจ้าไม่เคยกลับมา หญิงสาวมองเขานิ่ง ความทรงจำตีขึ้นมาราวพายุ เสียงกรีดร้อง เปลวไฟ และเลือดของศิษย์น้องที่เปื้อนมือเธอ ข้าไม่ได้หลบหนี ข้าแค่ไม่ต้องการข้าอีก เธอพูดเบาๆ แต่ทุกคำเต็มไปด้วยแรงสะเทือน ชายชราหัวเราะในลำคอ แต่โชคชะตาไม่เคยปล่อยให้เจ้าเลือก เขายกมือขึ้น ทุกคนข้างหลังเคลื่อนไหวพร้อมกัน ร่างกายเบาเหมือนเงา ฝีเท้าเร็วราวสายลม หญิงสาวยืนนิ่ง หลับตา สูดลมหายใจลึกเข้าไปในอก แล้วทุกอย่างก็เงียบลง ก่อนที่เสียงกรีดอากาศจากการโจมตีจะดังขึ้น เธอลืมตา ในแววตานั้นไม่มีความลังเลอีกต่อไป เธอรู้ดีว่า คืนนี้ เลือดจะหลั่งอีกครั้ง เสียงหมัดกระทบเนื้อดังสั้นและหนักแน่น ร่างแรกที่พุ่งเข้าใส่เธอลอยกลับไปกระแทกผนังโกดัง เสียงกระดูกหักดังแกรก หญิงสาวหมุนตัวหลบการโจมตีจากทางด้านหลัง ปลายเท้าเฉียดหน้าคู่ต่อสู้อย่างแม่นยำ เพียงพอให้เขาเสียหลัก เธอคว้าข้อมือของอีกคน หมุนพลิกจับล็อกแน่น เสียงร้องด้วยความเจ็บปวดดังขึ้นก่อนที่เขาจะทรุดลง ฝุ่นลอยกระจาย กลิ่นเหงื่อกลิ่นเลือด และกลิ่นเหล็กเก่าผสมกันในอากาศร้อนอับ ชายชรามองทุกอย่างด้วยแววตานิ่งสงบ ฝีมือเจ้ายังไม่ตกเลยแม้แต่นิด หญิงสาวไม่ตอบ แค่หายใจช้าๆ หัวใจเต้นแรงเป็นจังหวะเดียวกับฝีเท้า คนที่เหลือเริ่มล้อมวง แต่เธอไม่ขยับ เหมือนเสือที่รอเวลาขย่ำเหยื่อ แสงไฟในโกดังวูบไหว เงาของเธอทอดยาวบนพื้นเหมือนปีกแห่งความตาย เสียงฝีเท้าอีกคู่ดังเข้ามาอย่างรวดเร็วจากด้านหลัง เธอเอี้ยวตัว หมุนกายกลางอากาศ เท้าเธอฟาดเข้าใต้มกรามของศัตรูอย่างรุนแรง ร่างเขาล้มลงไร้สติในทันที เลือดไหลซึมจากปากแผลบนหน้าผาก หยดลงพื้นคอนกรีตช้าๆ เธอยืนนิ่งกลางโกดัง ล้อมรอบด้วยร่างที่บาดเจ็บกระจัดกระจาย ชายชราเดินเข้ามาใกล้ ช้าแต่มั่นคง เขาถอดเสื้อคลุมออก เผยให้เห็นแผลเป็นยาวพาดจากบ่าไปถึงเอว เจ้าคิดว่าหนีกำพ้นหรือ เขากระซิบเสียงแผ่ว หญิงสาวจ้องเขา นิ่ง ไร้แววลังเลใดๆ ข้าไม่ได้หนีกรรม ข้าแค่รอเวลาที่จะจบมันด้วยมือของข้าเอง ชายชราหยุดยืนห่างจากเธอเพียงไม่กี่ก้าว แววตาเขาเปลี่ยนไป จากเย็นชาเป็นเศร้าลึก เจ้าคือศิษย์ที่ข้าภูมิใจที่สุด เสียงของเขาสั่นเล็กน้อย แต่เจ้าก็เป็นคนที่ทำลายทุกอย่างที่ข้าสร้าง หญิงสาวนิ่ง ใบหน้าเธอไม่แสดงอารมณ์ แต่หัวใจภายในเต้นแรงจนแทบระเบิด ข้าไม่เคยต้องการอำนาจ เธอพูดชัดถ้อยชัดคำ ข้าต้องการอิสระ จากเลือด จากความตาย จากเจ้า ชายชราหัวเราะ เสียงหัวเราะนั้นเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า อิสระไม่มีอยู่จริงสำหรับคนแบบเรา เขายกมือขึ้น นิ้วทั้งห้าชี้ไปยังเธอ มีเพียงหนึ่งที่จะอยู่รอดในค่ำคืนนี้ หญิงสาวค่อยๆขยับเท้า ตั้งท่าพร้อม แววตาแน่วแน่ แสงจากไฟในโกดังทาบเงาทั้งสองทับซ้อนกัน เหมือนนักรบสองคนในสนามรบสุดท้าย เสียงเงียบลง แม้แต่ลมหายใจของคนเจ็บก็เงียบงัน แล้วทันใดนั้น ชายชราพุ่งเข้าหาเธอด้วยความเร็วเหนือคาด ปลายเท้าเขากระแทกพื้นเสียงดัง แรงกระแทกทำให้พื้นคอนกรีตแตกร้าว หมัดแรกฟาดใส่ไหล่เธอ แต่เธอเอี้ยวตัวหลบ หมัดสวนกลับของเธอเฉียดหน้าเขาเพียงเสี้ยววินาที การต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือด เสียงกระแทกกระทบ เสียงหายใจถี่ และเสียงหัวใจที่เต้นรัวของทั้งคู่ ฝุ่นในโกดังฟุ้งกระจาย ทุกการเคลื่อนไหวรวดเร็วรุนแรงและแม่นยำ จนกระทั่ง ชายชราพลาดจังหวะ เพียงเสี้ยววินาทีที่เขาสะดุดลมหายใจตัวเอง หญิงสาวคว้าโอกาสนั้น ฝ่ามือฟาดเข้าเต็มหน้าอก เสียงดังปัก และร่างของเขากระเด็นไปกระแทกผนังด้านหลัง เงียบงันอีกครั้ง มีเพียงเสียงลมหายใจของเธอ หนัก สั้น แต่เต็มไปด้วยชัยชนะ และความเจ็บปวดที่ไม่มีใครเห็น ชายชราทรุดลงกับพื้น มือเขากุมหน้าอก เลือดซึมออกมาจากมุมปากช้าๆ แววตายังคงจ้องมองเธอ ไม่ใช่ด้วยความเกลียด แต่เป็นความยอมรับ เจ้าแข็งแกร่งกว่าเดิมมาก เสียงของเขาแหบพร่า แต่ยังแฝงด้วยความภาคภูมิใจ หญิงสาวเดินเข้าไปใกล้ เธอหยุดยืนต่อหน้าเขา แสงไฟสะท้อนในดวงตาที่ว่างเปล่า ข้าสู้ไม่ใช่เพื่อชนะเจ้า เธอกล่าวช้าๆ แต่เพื่อจบสิ่งที่เจ้าสร้าง ชายชราหัวเราะเบาๆ เลือดหยดจากริมฝีปากลงบนพื้น ถ้าเช่นนั้นจงแบกรับสิ่งที่เหลือด้วยตัวเจ้าเอง เขาหลับตา ปล่อยให้ร่างกายล้มลงอย่างช้าๆ ไร้การต่อต้าน หญิงสาวยืนนิ่ง มองร่างนั้นโดยไม่ขยับ ไม่มีความสะใจ ไม่มีรอยยิ้ม มีเพียงความเงียบงัน เสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นจากด้านนอก แสงไฟหน้ารถส่องลอดเข้ามาทางประตูโกดัง เธอหันหลังกลับ เดินออกไปอย่างช้าๆ ผ่านร่างของผู้ที่เคยเป็นครอบครัว ผ่านอดีต ผ่านความเจ็บปวดทั้งหมด เมื่อประตูโกงปิดลง เสียงกรีดของบานเหล็กคือคำปิดท้ายแห่งเรื่องราวในอดีต แต่ในความเงียบนั้น เงาร่างหนึ่งยังคงยืนมองจากดาดฟ้า ชายหนุ่มในชุดสูท แว่นดำ มือถือกล้องบันทึกภาพ เขากดหยุดการบันทึก ส่งไฟล์ผ่านอุปกรณ์สื่อสาร ภารกิจเสร็จสิ้น เป้าหมายตื่นแล้ว เขาหันหลังกลับ หายไปในความมืด โดยไม่มีใครรู้ว่า สิ่งที่หญิงสาวเพิ่งเผชิญ คือแค่จุดเริ่มต้นของบางสิ่ง ที่อันตรายยิ่งกว่าอดีตทั้งหมดของเธอรวมกัน ลมกลางคืนพัดแรง เสื้อคลุมของเธอปลิวไหว แต่ร่างของหญิงสาวยังคงสงบนิ่ง เธอเดินข้ามถนนอย่างช้าๆ ท่ามกลางแสงไฟกระพริบของเมือง แววตาของเธอมองไปข้างหน้า ไม่หันกลับไปมองเบื้องหลังแม้เพียงครั้งเดียว แต่ในใจ ทุกภาพยังคงชัดเจน เสียงกรีดร้อง เปลวไฟ ใบหน้าของผู้คนที่ล้มลงเพราะเธอ โทรศัพท์ในกระเป๋าเสื้อสั่นเบาๆ เธอหยิบขึ้นมา หน้าจอแสดงข้อความเพียงหนึ่งบรรทัด ยูนิต9เคลื่อนไหวแล้วเป้าหมาย เจ้า ดวงตาของเธอหรี่ลง ริมฝีปากขบแน่นเล็กน้อย แต่ไม่มีความกลัวในสีหน้า เธอกดลบข้อความ เก็บโทรศัพท์กลับเข้ากระเป๋า แล้วเร่งฝีเท้า ในตรอกแคบข้างหน้า มีแสงสีฟ้าเรืองๆส่องออกมาจากผนัง เมื่อเธอก้าวเข้าไป อุปกรณ์ตรวจจับอัตโนมัติก็เริ่มทำงาน ประตูเหล็กแยกออกเผยทางลับที่ทอดลงสู่ใต้ดิน กลิ่นโลหะและกลิ่นน้ำมันเข้าจมูกทันที อุณหภูมิลดลงในพริบตา เธอเดินลงบันไดเหล็ก เสียงฝีเท้าดังสะท้อนราวกับเสียงในอุโมงค์หลอน เมื่อถึงด้านล่าง แสงไฟในอุโมงค์เปิดขึ้นเองตามจังหวะการเดินของเธอ ห้องลับเปิดออกตรงหน้า ภายในเต็มไปด้วยจอมอนิเตอร์ แผนที่เมือง และรายชื่อบุคคลเป้าหมายที่มีใบหน้าของเธออยู่ตรงกลาง ชายวัยกลางคนในเสื้อโค้ทคอยาวหันมาหาเธอ ใบหน้าเขาเคร่งเครียด พวกมันเริ่มเคลื่อนไหวเร็วกว่าที่คาด เขาพูดเสียงต่ำ หญิงสาวพยักหน้าเบาๆ ก่อนเอ่ยคำที่ทำให้บรรยากาศในห้องเปลี่ยนไปทันที ก็ถึงเวลาแล้วที่จะล่า ชายในเสื้อโค้ทพยักหน้า เขาเดินไปที่โต๊ะกลางห้อง หยิบกล่องเหล็กเล็กๆส่งให้เธอ หญิงสาวรับไว้ด้วยมือมั่นคง เมื่อเปิดออก ภายในคือสร้อยเส้นหนึ่ง ห้อยจี้รูปมังกรครึ่งตัว สัญลักษณ์เก่า แต่ความหมายใหม่ เธอมองมันสักพัก ก่อนคล้องไว้ที่คอ เหมือนปิดฉากบทหนึ่ง เพื่อเริ่มต้นอีกบทอย่างสง่างาม ชายคนนั้นกดปุ่มบนผนัง จอมอนิเตอร์ทุกจอเปลี่ยนภาพ แสดงใบหน้าศัตรู ตำแหน่งล่าสุด และเวลาเคลื่อนไหว เรามีเวลาไม่มาก แต่ตอนนี้ เจ้าไม่ต้องสู้คนเดียวอีกแล้ว หญิงสาวยิ้มบางๆ เป็นรอยยิ้มแรกในรอบหลายปี ไม่ใช่เพราะความโล่งใจ แต่เพราะรู้ว่าเส้นทางที่เดิน ไม่ใช่เพียงเพื่อหลบหนีอีกต่อไป เธอก้าวออกจากห้อง เสียงประตูโลหะปิดตามหลัง เสียงฝีเท้าเธอมั่นคงบนทางเดินใต้ดิน มือลูบจี้มังกรที่คอเบาๆ เหนือพื้นดิน แสงแรกของวันใหม่เริ่มทอขึ้น อรุณรุ่งส่องผ่านท้องฟ้าสีเทาหม่น เมืองยังคงหลับไหล แต่การต่อสู้ครั้งใหม่ ได้เริ่มขึ้นแล้วในเงามืด และที่ปลายทาง ไม่ใช่แค่การล้างแค้น แต่คือการปลดปล่อยทุกสิ่งที่ผูกมัดเธอ อดีต ศัตรู และตัวตนที่แท้จริง หญิงสาวไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป เธอคือเงาที่เคยถูกลืม และตอนนี้ เงานั้นกำลังจะกลืนเมืองทั้งเมืองไว้ในเงื้อมือของมันเอง